นี่เป็นไม้ค้ำหลังของว่าวใหญ่สองเมตรห้าสิบนะครับ เนี่ย โอ้สุดยอดครับสุดยอด สวยสวยสวย อ่าทำไม้ค้ำหลังสองเมตรห้าสิบนะครับตัวนี้ ใหญ่มากเลยโอ้โหนี่โอ้โห โอเคเอา
นี่
จะทำสองเมตรห้าสิบนะครับ โอ้โห จับหน้าของไม้ตอนเต็มคาด เอาละครับต้อง ต้องย่างไฟก่อนนะครับ ย่างไฟไล่น้ำไล่น้ำใน ตัวนี้เป็นไม้ค้ำหลังของว่าวใหญ่สองเมตรห้าสิบนะครับ เนี่ย ว่าวไม้ค้ำหลังของสองเมตรห้าสิบนะครับหลังจาก
ตัวนี้เป็นไม้สำหรับทำไม้ค้ำหลังของ สองเมตรห้าสิบตัวโน้นนะครับ ไม้นี่ค่อนข้างใหญ่มากเลย ความกว้างของไม้ก็ประมาณเป็นนิ้วอะครับ ประมาณนิ้วประมาณนิ้วหนึ่ง ความยาวก็ประมาณเมตรสามสิบนะครับ ตัวนี้
ใหญ่มาก เพื่อที่จะทำไม้ค้ำของตัวนี้นะครับ ตัวนี้ โอ้โหใหญ่มากนะครับ
เอาครับตอนนี้ลองเบ้าให้ลูกค้านะครับนี่ โอ้เสียงดังมากเลยครับนี่ ตอนนี้ปล่อยไปประมาณยี่สิบเมตรนะครับ ยี่สิบเมตร โอ้โหโอ้โหฟังเสียงนะครับเอ๊ะ อ้อยเออหนักครับ โอ้ยโอ้ยหนักจริง โอ้โห อาย เกือบเอาไม่อยู่แล้วครับเนี่ยโอ้โหโอ้ยหนัก ฟังเสียงนะครับ โอ้โห เล่นลมดี